สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเรียนภาษาเกาหลีกับครูซันนะคะ วันนี้จะมาแชร์ถึงไวยากรณ์2ตัวที่น่าสนใจมากๆนะคะ คำแรกก็คือคำว่า 은데 กับอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า 으니까 สองตัวนี้เป็นตัวที่เราสามารถที่จะใช้เชื่อมสองประโยคเข้าด้วยกันได้ จะมีความหมายแตกต่างกัน ลองมาดูรูปประโยคกันก่อนเลยค่ะ อย่างสมมุติว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดของเรานะคะแล้วเราก็ต้องการชวนเพื่อนคนพม่าไปเดินมยองดงด้วยกันกับเรามยองดงก็คล้ายๆกับประตูน้ำบ้านเรานะคะ ที่เราสามารถที่จะซื้อเสื้อผ้าราคาถูกหรือดูของต่างๆมากมายที่ราคาไม่ค่อยแพงเนี่ยค่ะแล้วเราก็รู้ว่ามยองดงเนี่ยตรงนั้นเนี่ยถ้าเป็นวันหยุดปุ๊บรถติดมากเลย เราจะบอกกับเพื่อนว่า길이많이막혀요ซึ่งแปลว่ารถติดมากเลย지하철을 탑시다คือเรานั่ง지하철กันเถอะโอเคไหมคะ อันนี้เราการพูดสองประโยค แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะเชื่อมให้เป็นประโยคที่ยาวขึ้นโดยการใช้คำเชื่อม 으니까 หรือ 은데 อย่างเงี้ยค่ะ เราลองมาเชื่อมดูนะคะ อันแรกเราใช้ 으니까 ก่อนค่ะ เราก็จะพูดว่า길이많이막히니까 지하철을 탑시다 으니까 เวลาที่เราใช้เนี่ยเราใช้ในการบอกเหตุผลเนาะเพื่อใช้ในการชวนหรือใช้ในการสั่ง เพราะฉะนั้นประโยคที่มาข้างหลัง 으니까 ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นประโยคที่เราใช้ชวนหรือเราใช้สั่งโอเคไหมคะ อีกแบบหนึ่งค่ะของการใช้ 은데 เราจะเชื่อมประโยคด้วยการใช้ 은데 แทน เราก็จะพูดว่า 길이 많이 막히는데 지하철을 탑시다 อันนี้ถามว่าใช้ได้ไหมคะ ทั้งสองประโยคเนี่ยใช้ได้ทั้งคู่เลยค่ะ แต่ความหมายจะต่างกันนิดหนึ่ง การใช้ 은데 เนี่ยเป็นการเกริ่นเฉยๆ เราไม่ได้เป็นการบอกเหตุผลเนาะ แต่เราถ้าเราเป็นการเกริ่นสถานการณ์ให้เขาทราบเพื่อที่คนที่ฟังเราเนี่ยเขาจะได้เข้าใจสถานการณ์ก่อนที่เราจะชวน ก่อนที่เราจะพูดประโยคต่อไป ให้เขาเข้าใจสถานการณ์ก่อนสองประโยคเห็นความแตกต่างไหมคะ ว่า 으니까 กับ 은데 ความรู้สึกต่างกันยังไง ถ้าเวลาที่ครูสอนในห้องเรียนนะคะครูก็พยายามหาคำที่เป็นภาษาไทยเนาะมาให้เกิดความรู้สึกทำให้เราเข้าใจถึงความรู้สึกของคนพูดมากขึ้น โดยที่ถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยได้เนี่ยมันอาจจะไม่เป๊ะนะคะ แต่ว่ามีความคล้าย อย่างเช่นครูก็จะแปล 으니까 ว่าแปลว่านี่นา นี่นา มันเป็นอย่างนี้นี่นา เพราะฉะนั้นอย่างนี้อย่างนี้นะ โอเคไหมคะ ถ้าเราพูดว่า길이 많이 막히니까 지하철을 탑시다แปลภาษาไทยก็คือเนี่ยรถติดมากเลยนี่นา เราไปนั่ง지하철กันเถอะ โอเคไหมคะ เห็นความรู้สึกไหมคะ ความรู้สึกก็คือเรารู้สึกว่า เราต้องไปนั่ง지하철กันนะ เพราะว่ามันรถมันติดมากเลย โอเคไหมคะ คือความรู้สึกของความเข้มแข็งของเหตุผลของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราพูดว่า 길이 많이 막히는데 지하철을 탑시다 อันเนี้ยจะเป็นแปลเป็นภาษาไทยสำหรับครูนะคะครูก็จะแปลว่าคือว่าอย่างนี้นะ คือว่า은데เนี่ยคือว่า เพราะว่าเราเป็นการเกริ่นเฉยๆ เราไม่ได้เป็นการแบบบอกเหตุผลแบบหนักหน่วง แต่ว่าเราจะลักษณะว่าเกริ่นให้เขาเข้าใจว่าสถานการณ์เป็นอย่างนี้นะ คือว่าอย่างนี้นะ ครูแปลอย่างนี้นะคะ คือว่ารถมันติดมากเลยนะ เรานั่ง지하철กันเถอะ โอเคไหมคะ เห็นความรู้สึกไหมคะ คือความรู้สึกของการใช้은데จะเบาลงมานิดนึง แต่การใช้으니까เนี่ยจะค่อนข้างแบบเข้มแข็งในความรู้สึกของเราอะว่ามันเป็นเหตุผลอย่างนี้นะ เราทำอย่างนี้กันเถอะ โอเคไหมคะ อันนี้คือความแตกต่างค่ะ เรามาดูประโยคที่2กันค่ะ ว่าถ้าเป็นประโยคแบบเนี้ยเราจะใช้은데ดี หรือจะใช้으니까ดี สมมติว่าเรามี시어머니แม่สามีนะคะเราอาจจะแล้วเราก็อยากเรียนรู้วิธีการทำอาหารเราอยากให้เขาช่วยสอนเนี่ยค่ะ เราอาจจะพูดว่า한국 요리를 배우고 싶어요. 좀 가르쳐 주세요. อันนี้สองประโยคใช่ไหมคะ ถ้าเราพูดว่า한국 요리를 배우고 싶은데 좀 가르쳐 주세요. แบบนี้ค่ะก็คือว่าหนูอยากเรียนการทำอาหารนะคะ ช่วยสอนหน่อยได้ไหมคะ อันนี้คือลักษณะประโยค แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น으니까ล่ะคะ เราจะพูดว่า한국 요리를 배우고 싶으니까 좀 가르쳐 주세요. อย่างเงี้ยค่ะ แปลเป็นภาษาไทยนะคะหนูอยากเรียนอาหารเกาหลีนี่นา ช่วยสอนให้หนูหน่อยนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ นักเรียนคิดว่ายังไงคะ คือการใช้นี่นาเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนกับ으니까เนี่ยจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องทำให้เรา ซึ่งจริงๆแล้วการขอร้องเนี่ยมันอยู่ที่คนตัดสินใจเนี่ยคือคนที่เขาถูกขอร้องใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่ใช้นี่นาในการขอร้องเนี่ยจะไม่ค่อยเหมาะสม สมมตินะคะ เราทำผัดไทย ผัดไทย정말 맛있어요. 드셔보세요. ผัดไทยเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ ลองทานดูสิคะ อย่างเงี้ยค่ะ เราจะใช้เชื่อมนะคะ เป็นสองประโยค ผัดไทย맛있는데 드셔보세요 ก็คือผัดไทยอร่อย คือว่าผัดไทยเนี่ยอร่อยนะคะ ลองทานดูหน่อยไหมคะ แบบนี้ ถ้าเกิดสมมติเราเป็น으니까ล่ะคะ ผัดไทย맛있으니까 드셔보세요 ผัดไทยอร่อยนี่นา ลองชิมดูนะคะ คิดว่าประโยคไหนดีกว่ากันเอ่ย 은데 จะเหมาะสมมากกว่าค่ะ เนาะเพราะว่าคนที่เขาจะชิมเขาอยากจะชิมหรือเขาอยากไม่ชิม ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องแบบให้เหตุผลว่าเขาต้องชิมนะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นเนาะ คือการใช้ 으니까 เนี่ยจะมีความรู้สึกของ꼭 꼭คือต้องนะคุณต้องทำนะอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันจะลักษณะค่อนข้างแข็งนิดนึงโอเคไหมคะ แต่หมายถึงว่าเราจะไม่ใช้ 으니까 เลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องอ่อนเสมอหรือเปล่าก็ไม่จริงนะคะ เพราะว่าในมีสถานการณ์ที่เราควรต้องใช้ 으니까 อย่างเช่น ในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเขาต้องทำจริงๆ โอเคไหมคะ อย่างเช่น คุณป่วยอยู่นะ คุณต้องทานยานะ อย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถใช้ได้ค่ะ 아프니까 이 약을 드세요 โอเคไหมคะ อย่างสมมติว่าคุณหมอเนี่ยค่ะจะใช้คำนี้กับเรา 아프니까 이 약을 드세요 꼭 드세요 โอเคไหมคะ คุณต้องทานยาตัวนี้นะ โอเคไหมคะ ก็จะใช้คำนี้ หรือถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้เราต้องไปสนามบินแล้ว แล้วสนามบินเนี่ย 10 โมง เราต้องออกเดินทาง 10 โมง เพราะฉะนั้นบ้านเราอยู่ไกลจากสนามบินค่ะ เราก็ต้องบอกว่า โอ้ พรุ่งนี้เราต้องออกจากบ้านเช้าเลยนะ อย่างเงี้ยค่ะ ในสถานการณ์อย่างเงี้ย เราจะไม่ใช้ 은데 เพราะว่า 은데 มันจะเบาไป มันจะเหมือนกับเราไม่ซีเรียสอะค่ะ คุณจะทำหรือไม่ทำก็ได้ อันนั้นคือใช้ 은데 แต่ถ้าเกิดสมมติเรารู้ว่าเขาต้องทำนะ เราต้องออกจากบ้านเช้านะ ไม่งั้นเราตกเครื่องบินนะ อย่างเงี้ยค่ะ เราต้องใช้ 으니까 ในสถานนั้น เช่น 비행기가 10시에 출발해요. 일찍 나가야 돼요. เพราะฉะนั้นเชื่อมเป็นสองประโยคก็คือ 비행기가 10시에 출발하니까 일찍 나가야 돼요 โอเคไหมคะ นักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ 으니까 คือเป็นการบอกเหตุผลที่เรารู้สึกว่า ประโยคหลังเนี่ยเราต้องการให้เขาทำนะ เราต้องการให้เขาตามคำสั่งของเรา หรือสิ่งที่เราชวนเนี่ย เราค่อนข้างแบบ คุณต้องทำตามในสิ่งที่ฉันชวนนะ ต้องอะค่ะ มันมีคำว่า꼭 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 해야 돼요 หรือเราต้องเป็นแบบนี้นะ ไม่งั้นมันจะพลาดนะ ถ้าเราไม่นั่งเชียร์ชอยเนี่ย เราจะไปเสียเวลามากเลย เราจะไม่ได้ไปเดินเมียงดงเลยนะ ความรู้สึกแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้น 으니까 จะเป็นลักษณะนี่นะ มันเป็นอย่างนี้นี่นะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำอย่างนี้นะ โอเคไหมคะ แต่ 은데 จะเป็นลักษณะของการเกริ่นสถานการณ์เฉยๆ ในการแปลของครูก็จะแปลว่า คือว่าอย่างนี้นะคะ คือว่า คือการบอกเหมือนกันค่ะสถานการณ์ จะเป็นการบอกเหตุผลก็ได้ แต่ว่าไม่ใช่เป็นเหตุผลที่รุนแรง แล้วก็เป็นลักษณะของการ มองให้เห็นภาพ ให้คนฟังเนี่ยเข้าใจภาพ เข้าใจสถานการณ์ก่อนที่เราจะขอร้อง หรือที่เราอยากจะ ชวนอะไรบางอย่าง เราจะสามารถใช้ 은데 เป็นอะไรที่เหมาะสมค่ะไว้เจอกันครั้งหน้านะคะ กับการเรียนภาษาเกาหลีกับครูซัน ถ้าวันนี้ถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ